สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมจะพามาดูความคิดเห็นชาวอาเซียนนะครับ หลังจากที่ ทีมชาติไทยนะครับสามารถที่จะ คว้าแชมป์ซูซูกิคัพได้นะครับในปีนี้นะครับ ซึ่งนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ดาวซัลโวเนี่ยก็จะเป็นของธีรศิลป์แดงดา แล้วก็ ชนาธิปนะครับได้ดาวซัลโวร่วมกันนะครับ แล้วก็ชนาธิปเนี่ยได้รางวัล MVP ของทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนอินโดนีเซียได้รางวัลแฟร์เพลย์นะครับ มาดูกันที่เม้นแรกเลยนะครับ เป็นครั้งแรกที่เห็นนักเตะอินโดนีเซียไม่ร้องไห้เมื่อแพ้ ขอบคุณชินแตยองมากๆที่สร้างความคิดดีๆให้กับ อินโดนีเซีย ยังเชื่อว่ายังมีความหวังสำหรับอนาคตที่ดีกว่าจิตวิญญาณของครุฑนะครับ ไปที่ความเห็นต่อไปนะครับ ขอบคุณทีมครุฑเรามีความภาคภูมิใจ ใครจะคิดว่าเราจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ความสำเร็จที่น่าอัศจรรย์ เราเป็นทีมที่อายุเฉลี่ยน้อยที่สุดเป็นอันดับ 2 ในทัวร์นาเมนต์นี้ มีอนาคตที่สดใสของฟุตบอลชาวอินโดนีเซียนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้มีเม้นเกาหลีใต้มาแทรกนิดหน่อยนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นยาวเลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยจากเกาหลี นักเตะไทยยิงประตูได้เสมอเมื่อต้องการ ดังนั้นพวกเขาจึงสมควรที่จะชนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมประทับใจเซนเตอร์แบ็กกฤษดามากๆ เขาเป็นผู้เล่นที่ฉลาดจริงๆ เขาเป็นเหมือนคิมยังวอนกองหลังตัวหลักของทีมชาติเกาหลี ฉันคิดว่าเขาสามารถประสบความสำเร็จในเคลีกหรือเจลีกได้ ข่าวดีอีกอย่างสำหรับประเทศไทย คือพวกเขาสามารถมีนัดกระชับมิตรกับเกาหลีหรือญี่ปุ่นได้ฟรี เนื่องจาก AFF และ EAFF ตกลงที่จะให้แชมป์ AFF ครับและ EAAF ครับแข่งขันกันเอง ประเทศไทยสามารถเล่นแชมป์ EAFF ครับได้ ซึ่งน่าจะเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่น นี่เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผู้เล่นชาวไทย สำหรับอินโดนีเซีย ผมอยากชื่นชมจิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาจริงๆ แม้ในสถานการณ์ที่น่าผิดหวัง พวกเขาก็พยายามอย่างเต็มที่จนถึงที่สุด แน่นอนว่าพวกเขายังต้องปรับปรุงหลายๆอย่าง ตัวอย่างเช่น พวกเขาทำผิดพลาดมากเกินไป พวกเขายังพลาดโอกาสครั้งใหญ่เกินไป แต่ฉันคิดว่าพวกเขาสามารถปรับปรุงสิ่งนี้ได้ในไม่ช้า เพราะนักเตะชาวอินโดนีเซีย ไม่เพียงแต่อายุน้อย แต่ยังมีความเต็มใจที่จะชนะอีกด้วย ผลสุดท้ายของการแข่งขันครั้งนี้ จะเป็นประสบการณ์ที่ดีและมีแรงจูงใจในการพัฒนาต่อไป ถ้าพวกเขาสามารถพัฒนาได้แบบนี้ต่อไป ผมเชื่อว่าอินโดนีเซียสามารถเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในรอบ 1-2 ปีนะครับ ก็เป็นทัศนคติได้ดีนะครับของชาว เกาหลีใต้นะได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้นะครับ ไปที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ถึงอินโดนีเซียจะแพ้แต่เราก็ภูมิใจที่พวกเขาเล่นได้ดีในคืนนี้ไม่เหมือนในเลกแรกนะครับ มาที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ลองนึกภาพว่าคุณเป็นผู้เล่นชาวอินโดนีเซียคุณตามหลัง4ประตูและหมดหวังที่จะได้ถ้วยแต่คุณก็ยังสู้เพื่อนัดสุดท้ายอยู่ดีวิญญาณบ้าของเด็กนะครับ ขอสู้ได้ดีเลยนะครับมีสปิริตมาก ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ ต่อไปนะครับอินโดพัฒนาขึ้นมากจากการจ่ายบอลและการเพรสซิ่งและแท็กติกก็ดีแต่ผู้เล่นแต่ละคนก็มีระดับที่แตกต่างจากไทยทั้งสองฝ่ายเล่นได้ดีนะครับ เม้นต่อไปนะครับ ฉันรู้ว่าฉันสนุกกับเกมนี้มาก นักเตะอินโดนีเซียสู้ได้ดีสักวันหนึ่งคุณจะเป็นแชมป์ในรายการนี้อินโดนีเซียดีกว่าเวียดนามเวียดนามยิงประตูไทยไม่ได้เลยแต่อินโดนีเซียทำได้นะครับ ไปที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ขอบคุณทีมไทยสำหรับแคมเปญดีๆขอแสดงความยินดีกับการทวงคืนตำแหน่งราชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ไปที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวมาเลเซียนะครับ ฉันไม่สามารถหยุดชื่นชมฟุตบอลไทยได้พวกเขามีชนาธิปธีรศิลป์สุภโชคธีรทรอดิศักดิ์ หรือแม้แต่นักเตะดาวรุ่งอย่างสุพนัท พวกเขาสามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้โดยไม่ต้องกังวลนี่คืออะไรมันไม่ยุติธรรมเลยฉันอิจฉาประเทศไทย ยินดีด้วยประเทศไทยกษัตริย์กลับมาแล้วและไม่เป็นไรอินโดนีเซียเชื่อมั่นในกระบวนการนี้นะครับ ไปที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ประเทศไทยเป็นเวอร์ชันบราซิลของอาเซียน ขอแสดงความยินดีจากมาเลเซีย และแสดงความยินดีกับรองแชมป์ด้วยนะครับรองแชมป์6สมัยนะอินโดนีเซีย ไปที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ยินดีด้วยกับทีมช้างศึกคุณเริ่มช้าแต่จุดไคลแม็กซ์ในเวลาที่เหมาะสมไม่เหมือนกับเพื่อนบ้านชาวเวียดนามจุดไคลแม็กซ์เร็วเกินไปและถูกเตะออกในรอบรองนั่นคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับฟุตบอลเมื่อคุณมีประสบการณ์นะครับ มาที่เม้นต่อไปนะครับ ทัวร์นาเมนต์นี้ล้มเหลวทุกความรุนแรงในสนามและงานของผู้ตัดสินมีปัญหามากมายหวังว่าจะได้ VAR AFF 2022 จากเวียดนามนะครับคือเวียดนามนี่ก็ร้องหาแต่ VAR นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับ เม้นต่อไปนะครับฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่พัฒนาเพราะมีทีมที่ใช้เงินซื้อกรรมการซื้อรางวัลอย่างไทย จากเวียดนามนะครับ ครับก็เวียดนามนี่ก็หาว่าไทยซื้อกรรมการนะครับ คือเขาไม่ยอมจบนะครับเวียดนามเนี่ย มาที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ มีอะไรน่าภูมิใจ เมื่อเล็กแรกอยากชนะแต่ซื้อกรรมการนะครับจากเวียดนามนะครับเมนนี้แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับว่า คนที่ชอบหาข้อแก้ตัวคนอื่นจะเห็นความโง่เขลานะครับ แล้วก็มีคนมาตอบอีกนะครับว่า ไม่มีทางซื้อกรรมการที่มาจากฟีฟ่าฉันรู้ว่าความรู้สึกของคุณเมื่อมีคนทำอะไรล้มเหลวพวกเขาจะหาข้อแก้ตัวเพื่อให้รู้สึกดีขึ้นนะครับ มาที่เม้นต่อไปนะครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยและสวัสดีปีใหม่ โปรดเมินเฉยคนไม่สุภาพเราเคารพทีมไทยและพวกเขาสมควรได้รับถ้วย AFF นี้อดใจรอดูเวียดนามกับไทยเล่นกันต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับอันนี้จากเวียดนามนะครับ มาที่เม้นต่อไปนะครับ AFF Suzuki Cup คือการแข่งขันที่ซื้อได้ด้วยเงินจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ประเทศไทยจะชนะ อยากให้ทีมเล่นกันอย่างยุติธรรมควรมีเทคโนโลยี VR ในทัวร์นาเมนต์นี้ และถ้าผู้จัดไม่มีเทคโนโลยีนี้ ลุยเลยเอาทัวร์นาเมนต์นี้เพื่อทิ้งค่าฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็น่าจะหมายถึงว่า คือถ้าไม่มี VAR เนี่ยก็คือแบบฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็จะไม่พัฒนานะครับอะไรแบบนี้นะครับ มาที่เม้นต่อไปนะครับ ไทยเป็นผู้ชนะ ทำไมเวียดนามถึงไม่หุบปาก พวกเราชาวอินโดนีเซียที่พ่ายแพ้ก็แค่ยอมรับ เรารู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่ก็ภูมิใจในทีมเยาวชนของเราแล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ มีแต่คนอิจฉาเวียดนาม แต่อินโดนีเซียแพ้ไทยเป็นเรื่องธรรมดาไม่แปลกใจเลยนะครับ แล้วก็มีชาวอินโดมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับว่าแต่เราทำประตูไทยได้ขณะที่เวียดนามทำไม่ได้นะครับ แล้วคนเวียดนามคนเดิมมาตอบกลับนะครับว่า ไทยยังเก่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยให้อินโดนีเซียแค่2ลูกเท่านั้นนะครับ มาที่ความเพียรต่อไปนะครับ ทำฟาวล์143ครั้งใบเหลือง13ใบ และอินโดนีเซียเป็นทีมที่ได้รับรางวัลแฟร์เพลย์ AFF Cup 2020 นี่มันคืออะไรนะครับ ไปที่ความเพียรต่อไปนะครับ ธีรศิลป์แดงดา สมควรเป็นตำนานฟุตบอลไทยในสนาม เขามีสไตล์การเล่นที่สวยงามมากนะครับเม้นนี้จากเวียดนามนะครับ มาที่ความเพียรต่อไปนะครับ พวกเขาชนะ แต่ไม่แฟร์เพลย์ ผู้เล่นหมายเลข3ธีราทรบุญมาทันของไทย เล่นบอลไม่สวยงาม ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย เล่นสกปรกแต่ได้แชมป์นะครับเมนนี่จากเวียดนามนะครับ มาที่เม้นต่อไปนะครับเป็นของชาวเวียดนามนะครับก็แสดงความคิดเห็นกันยาวเลยทีเดียวนะครับ เมื่อไทยคว้าชัยชนะเหนืออินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศ เราต้องยอมรับว่าเราไม่คู่ควรกับถ้วย AFF ครับในปีนี้ คนไทยมีความมุ่งมั่นที่จะฟื้นตำแหน่งและภาพลักษณ์ที่ได้สูญเสียไปในอดีต พร้อมกับทีมชั้นยอดได้แสดงความแข็งแกร่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ด้วยการที่ชนาธิปและบุญมาทันเล่นในเจลีก ด้วยทีมที่ประกอบด้วยผู้เล่นหลายสัญชาติที่มีคุณภาพหลายคน คงไม่มีการพูดเกินจริงที่จะบอกว่านี่คือทีมแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เกี่ยวกับทีมเวียดนาม ผมยังคิดว่านี่คือทีมที่น่าจับตามองที่สุดของเรา
ในตอนนี้และในปีต่อๆไป ด้วยเยาวชน ความกล้าหาญและอายุเฉลี่ยเพียง 25 ปีเท่านั้น อนาคตของทีมเวียดนามจึงสดใสมาก ในฐานะแฟนบอลเวียดนาม และผมติดตามทุกความเคลื่อนไหวของทีมตลอด 20 ปีที่ผ่านมา บอกตัวเองได้เลยว่า นี่คือทีมที่ทำให้คนเวียดนามตั้งตารอคอยมากที่สุดกับคู่ต่อสู้ใดๆ เมื่อการกลับมาของผู้เล่นที่บาดเจ็บจากการแข่งขัน
วานลำ หุงดุง วานเฮา ทงวง ทีม VN กลับมาแข็งแกร่งและอันตรายมากขึ้น แล้วพบกันที่ AFF Cup 2022 จากเวียดนามนะครับ ไปที่เม้นต่อไปนะครับ เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ นานๆจะเห็นนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมขุมพลังไทยแลนด์ ราชาเอเชียแห่งตะวันออกเฉียงใต้ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับ ครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาฝากนะครับ
เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับแชมป์ปีนี้ของไทยนะครับ ภารกิจของเรายังมีมากมายนะครับไม่ว่าจะ รายการ เอเชียนะครับรายการเอเชียนคัพต่างๆนะครับ ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ ก็เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ